ครับ สวัสดีครับพี่ พี่ๆและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะนำรูปภาพนะครับครึ่งองค์ปีหกสามที่ร้อนแรงไม่แพ้กับปีห้าแปดเลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้เช่าในสนามพระแต่เช่าช่วงที่นะครับ รูปภาพเนี่ย กำลังจะมีเกยุคแรกๆนะครับที่ยังทำไม่ดี นะครับเกยุคแรกๆที่ยังทำไม่ดีนะครับ นะครับ เม็ดสีเก๊กับแท้ไม่แตกต่างกันเลยครับ ผมจะให้ดูเม็ดสีว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะครับ ยุคแรกๆที่เขาทำ ทำเลียนแบบออกมานะครับ เนี่ยนี่นะครับตามซอกเมื่อก่อนยังทำไม่ได้มันเบลอเดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ภาพนี้นะครับ อืม ถ้าออกมายุคแรกที่ที่เก๋ออกมาเนี่ยด้านหลังตรงนี้นะครับเขาจะเป็นเหมือนใช้ลวด ใช้เขาเรียกทำยังไงอ่ะ เหมือนกับเส้นลวดอ่ะนะครับ ผมดูที่จะเห็นไหม เนี่ยนะครับตัวตอกโค้ดนี่นะครับ ตัวเนี้ย ตัวเส้นเนี่ยตัวเส้นเนี่ยนะครับมันจะเล็ก ตัวเส้นนะครับเนี่ยนะครับ ตัวตาปั๊มเนี่ยมันจะเล็ก เส้นมันจะเล็ก นะ ยุคแรกๆนะครับพอเป็นยุคหลังเนี่ย ที่เก๊ดีๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ เขาก็จะทำใกล้เคียงมากเลยนะเป็นเส้นแบนๆ อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ เส้นเขาจะแบนๆ เนี่ยอันเนี้ย เก๊ทำเลนแบบนี้ได้แล้วนะครับ แต่ความคมของปีหกสามอะไรพวกนี้นะครับตัวเลขตัวหนังสือเนี่ย นะเขาก็ยังทำ ตอนยุคหลังๆน่าจะทำได้แล้วนะครับ ซื้อหากันก็ระวังนะครับ ซื้อหากันก็ระวัง ดูยากครับเพราะว่า บางคนเนี่ย นะครับ อันนี้ออกเขียวหน่อยๆนะครับ บางคนนะครับ ไปเอาจากวัดมานะ แต่คนรุ่นใหม่ที่เขาเล่นนะครับ เขาบอกเก๊นะ ก็ ค่อยๆพิจารณากันนะครับ วันนี้นะครับ ก็เอารูปหกสามมาให้เพื่อนๆชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ